ตื่น ตื่น มึงตื่น มึงลุกขึ้น ลุกขึ้น มึงลุกขึ้น ลุกขึ้น มึงลุกขึ้น เออ
พร้อมยัง หนี หนี จุก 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 เป็นไร
กูจุก
จุก
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็จะกลับมาดูไอ้โจรนั่นนะ แล้วก็จะมาปล่อยตัวมันทุกคน เพราะว่าผมมัดมันน่าจะ 2-3 วันแล้ว ไม่รู้ว่ามันยังอยู่ไหม แต่ผมว่าน่าจะอยู่นะ เพราะว่าผมมัดก็อยู่ด้านหน้านี่แหละทุกคน แล้วก็วันนี้ผมมาเป็นช่วงเวลา 10 โมงกว่านะทุกคน แต่แสงแดดมีเล็กน้อยนะ เพราะว่าคาดว่านะตอนเย็นอะฝนน่าจะตกทุกคน เพราะว่าเมื่อวานฝนก็ตกนะ โอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้ารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน ไปรับชมคลิปกัน นี่ครับทุกคน ไอ้โจรเนี่ยผมก็มัดตรงทางลงตรงนี้เลยนะ ไปดูมัน นี่ก็จะมาปล่อยตัวมันนะ ไม่ถามอะไรมากหรอก ปล่อยตัวมันไปเลย ปากมันแข็งสุดๆเลยคนเนี้ย ผมบอกได้เลย เฮ้ย อยู่เปล่าวะ ไม่ตอบเลย เหมือนจะอยู่เลยทุกคน อยู่ไหม ฮะ ทุกคน ไปไหนวะ กล้องผมรู้สึกว่าเบลอมากๆ แป๊บนึงนะทุกคน เช็ดกล้องแป๊บนะ หายไปไหนวะ มันหลุดแน่ทุกคนดูดิ น่าจะใช่ดูดิ น่าจะแก้หลุดนะทุกคน โอ้ น่าจะหลุดหลายวันแล้วแหละ เพราะว่าถ้าหลุดเมื่อวานใช่ไหม มันต้องมีรอย นี่คือรอยฝนตกนะ ไม่มีรอยมันเลยอ่ะ เรียบร้อย ไปไหนแล้วทีนี้ หลุดไปทางนี้หรือเปล่าวะ ไม่งั้นกลับไปที่กระต๊อบนั่นแหละมั้ง เชือกไม่อยู่ในเชือกนี้ ต้องถ้าจับมัดรอบหน้าต้องเอาเชือกดีๆแล้วแหละ ไปที่กระต๊อบกันต่อ ไม่อยู่นะ หลุดเฉยเลย ดูต้นไม้ก่อนแอบอีกจบเลยนะ ไม่อยู่ไม่อยู่ นี่ผมปีนดักมันรอบนั้น ผมปีนต้นนี้เลยนะทุกคน ต้นนี้เลยแหละ ไม่อยู่เฉยเลย ผมว่าไปป้วนเปี้ยนแถวกระต๊อบนั่นแหละมั้ง มีรอยตีนหรือว่ารอยเท้าคนด้วยนะ ดูกัน แต่รอบที่แล้วที่ผมเจอมันใช่ไหม ผมไม่ได้เจอมันที่กระต๊อบนะทุกคน ผมเจอมันก่อนจะถึงกระต๊อบอะ เหมือนมันยืนดูอะไรไม่รู้แบบดูไปมาแล้วก็เห็นผมนะ แล้วก็มันก็ตามผมมาเลย แต่วันนี้นี่คือเข้ามาไม่ได้ยินเสียงคนเลยนะ ปกติผมเข้ามาจะได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันด้านในอะ แต่วันนี้คือเงียบเลยอะ ได้ยินแต่เสียงลม เสียงนก ไม่มีเสียงอะไรสักแอะเลยนะ เขาเข้าไปใกล้ๆกันนี้แล้วก็คอยฟังดู นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกรอบที่แล้วใช่ไหม ผมเจอมันในนั้นเลยตรงนั้นอะ บริเวณตรงนั้นเลยนะ แถวนั่นอะตรงนั้นเลย ผมเจอมันตรงนั้นเลยนะ เนี่ยมันยืนดูใครไม่รู้อะตรงเนี้ย ดูข้างหลังด้วยหรือไม่ครับ ไปเจอมันตกใจนี่รอบที่แล้วผมเจอมันอยู่ตรงนี้เลยนะ อยู่ตรงนี้เลยแหละ แล้วก็ยืนดูอะไรไม่รู้ ฟังเสียงก่อน เงียบนะ ไม่มีเสียงอะไรเลย เงียบจริงๆ เข้ามาขนาดนี้นี่ถ้ามีคนอยู่ก็คงจะได้ยินเสียงแบบคุยกัน ดังแล้วนะ ในรอบที่แล้วผมเจอมันยืนอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะ แล้วก็มันเห็นผมอยู่ตรงนู้น <coughs> ไปเดินทางเข้าไปต่อ มีคนปะ มีคนหรือเปล่า ไปเรื่อยๆนะทุกคนจะไม่รีบ ผมจะเดินไปให้เบาที่สุด มันมีรอยเท้าของคนนะ นี่นั่นนะ เต็มไปหมดเลยนะ เหมือนตรงที่นอนมันเปิดนะทุกคน เงียบจัดเลยนะ ถ้าไม่มีคนก็น่าจะเงียบแบบนี้แหละ ฮะ เสียงอะไรวะ ใครวะ แป๊บนึงนะ ใครมันนอนวะทุกคน เอ้า ไอ้โจรนี่หว่า ไอ้โจรมันนอนนะทุกคน ตีนดำปึ๊ดเลย นอนกรนด้วยสิดิ นอนกรนด้วยสิคนนี้ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง มันมานอนที่คนอื่นนะ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะทุกคน แป๊บนึงนะ แป๊บ นอนกรนเฉยเลย หมอนี่ เดี๋ยว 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 มันหลุดแล้วมันมานอนนี่นะ เดี๋ยวผมจะไปปลุกมันนะทุกคน ตื่น ตื่น มึงตื่น มึงลุกขึ้น ลุกขึ้น มึงลุกขึ้น ลุกขึ้น มึงลุกขึ้น เออ มึงนอนอะไรที่เขา ฮะ นอนอะไรที่เขา ฮะ เนี่ย นอนอะไรที่เขา ลุกขึ้น ตอบดิ มึงนอนอะไรที่เขา นั่งลง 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 มึงนอนอะไรที่เขา ฮะ มึงนอนอะไรที่เขา ฮะ มึงนอนอะไรที่เขา
ไปกู
เอามานอนที่คนอื่นแล้ว อะไรเนี่ย ใครให้มานอน ฮะ
กูจะนอน
จะนอน ตูดมานี่ดิ จะนอน จะนอน จะนอน
เอ้ย เออ ไปกู
มาทำอะไรที่นี่ ฮะ
กูมาลอยกะเหรี่ยง
ลอยอีกแล้ว ลอยแล้วบอกว่าอย่ามา อย่ามา ทำไมไม่ฟังกันเลยเนี่ย หึ
เอ้ย
ต้องโดนตีตูด ต้องโดนตีตูด
ไปกู
อย่าดิ้น วันนี้กูจะไม่ทำอะไรมึงนะ แต่มึงต้องเชื่อฟังกูป่ะ ฮะ ฟังไหม
เออ
เอา ตอบดีๆ ฟังไหม
ฟัง
ฟังครับ บอกดิ พูดดิ ฟังครับ
ฟังครับ
เออ เดี๋ยว
ปล่อยกู
ปล่อยอะไร นิ่งๆ ดิ เนี่ย เห็นป่ะเนี่ย รกไหม รกเปล่า เอา ไม่ตอบอีก รกไหม
กูไม่ได้กิน
รู้ แต่มึงต้องเก็บ มึงจะเก็บไหม
ทำไมกูต้องเก็บ
ทำไมอ่ะ เก็บไหม จะเก็บไหม
เออ
เก็บไหม
เออ เออ
อ้าว ลุกเก็บแล้วก็มากองตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นมีกองไฟ มองไปเห็นไหม มีกองไฟเห็นป่ะ
เออ
อ้าว เก็บ มึงนี่มึงโดนแน่ๆ มึงเก็บขยะทุกชิ้น มานอนที่คนอื่น ขยะก็ไม่เก็บ
กูไม่ได้กิน
เดี๋ยว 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 มึงอย่าตุกติกนะ เดี๋ยวกูถือท่อนนี้ไว้ก่อนเลย มึงหนีเมื่อไหร่นะ หลังมึงปูดแน่ๆ เลยเนี่ย เก็บแล้วมาทิ้งตรงนี้ เดี๋ยวจะดูมึง เดี๋ยวจะดูมึง มึงนี่นะ มานอนที่คนอื่น ขยะก็ไม่เก็บ เก็บเร็วๆดิ ชักช้าโอ้โห
กูไม่ได้เป็นคนกินนะเว้ย
เก็บให้มันหมดใต้ล่างเห็นไหมเต็มเลยนั่นน่ะ มึงจะหนีไปไหนนะมึง เก็บใส่นี้ ใส่ในนี้ เออนู่นข้างในเต็มเลยเห็นเปล่า มึงหนีมึงโดนมึงหนีมึงโดน ผมบอกได้เลย
ไอ้กะเหรี่ยงอยู่ไหน
มึงถามอะไรฮะ เก็บขยะไป เก็บทุกชิ้นเนี่ยข้างในไหนไหมในขวดเนี่ย อ้าวนู่นเต็มเลย ข้างในก็มีนะเห็นไหม มาอยู่ที่บ้านมาอยู่บ้านคุณแล้วขยะก็ไม่เก็บ มึงนี่นะ บ้านเขารกหมดแล้วเนี่ยมึงมาอยู่เนี่ย คืออะไร เมื่อกี้มึงหยิบอะไร ฮะ
อะไร
เมื่อกี้มึงหยิบอะไรในมือเมื่อกี้ ไหนมาดูดิ เอามาดู
ไม่มี
เอาไม่ตอบ เอามา
บอกไม่มี
เมื่อกี้กูเห็นเอามา โอ้1 บาทนะ เก็บไว้ให้เขามึงนี่ หมดยัง มานี่ นับ1 ถึง 3 1
กูมาเก็บขยะ
อ๋อ อย่าคิดจะหนีเลยกัน แต่ลุงกะเหรี่ยงนี่ไม่รู้ว่าไปไหนนะ ข้างในมันยังมีถุงอยู่เลยเห็นป่ะนั่นน่ะ ถุงเต็มเลยนู่นน่ะเห็นป่ะ เห็นถุงไหม
มึงก็มาช่วยกูเก็บดิ
เดี๋ยวจะมีคนโดนตีตูดนะ เก็บไปเก็บไปอย่าบ่น
กูก็ไม่ได้กินกูต้องมาเก็บ
ทำไมอะมึงมาอยู่บ้านคนอื่นมึงไม่เก็บเลยเหรอ ถ้ามึงไม่มาใช่ไหมเขาก็เก็บเองแหละเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านไง มึงคอยมาดักเขาเล่นดักเขาอย่างนี้ไงเขาไม่ได้เข้าบ้านไงถ้าเขาเข้าบ้านมาใช่ไหมเขาก็เข้ามาเก็บขยะ
เฮ้ยกะเหรี่ยงมันอยู่ไหน
กูไม่รู้
มึงต้องรู้
เดี๋ยวมึงได้รู้เดี๋ยวมึงเนี่ยเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้ เสร็จยัง เสร็จก็ยกเสร็จก็ยกมาทิ้งเอ้ามึงเตะ
เอ้า
เว้ยมึงยก เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึง เว้ยนี่ เออ มึงเตรียมตัวให้ดีๆเลยนะ ไม่ทันนะทุกคน หนีไปด้านล่างนู่นละ พิเรนมากเลยคนนั้น ไม่ใช่ตามทางนี่บอกวิ่งไปข้างล่างนู่น หมอเนี่ย เออมึงขึ้นมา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 
คราวที่แล้วมึงทำกูไว้เยอะ
เออ
เดี๋ยวนี้มึงเจอกู
ยังไงต่อ
มึงไอ้กะเหรี่ยงเดี๋ยวพวกมึงจะเจอกู
มึงรอกูแป๊บหนึ่ง มึงรอแป๊บมึงรอแป๊บมึงรอแป๊บมึงอย่าเพิ่งไปไหน
เดี๋ยวมึงกับไอ้กะเหรี่ยงจะเจอกู
กูตีนให้หมอนั่นน่ะนู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้นเลย
กูจะสั่งสอนพวกมึงเอง
แป๊บนึงผมจะเอาของใส่เข้ากระเป๋าก่อน
แน่จริงมึงเข้ามา
เออแป๊บนึงมึงรีบเหรอ มึงนี่โดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงได้โดนเดี๋ยวมึงได้โดน รอบหน้ากูจะจับมัดมึงกลางฝนเนี่ย
มึงมัดกูไว้ไม่อยู่หรอก
เดี๋ยวมึงเจอกูมัดรอบหน้ามาให้กูมัดใหม่ดิ
เชื่อแค่นี้
มึงมาให้กูมัดใหม่ดิเดี๋ยวมึงก็รู้ กูมัดนี่กูไม่มาปล่อยเลยแหละ มึงพร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมยัง หนี หนี ปล่อยกู กูจุก
จุก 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 เป็นไร
กูจุก
จุก เนี่ย จุกตูดเนี่ย จุกตูดเนี่ย จุกตูด
กูจุก ปล่อยกู
เหนื่อยนะเว้ย ต้องมาเล่นอะไรมึงเนี่ย อย่าไปที่กระต๊อบอีกนะ ถ้ามึงไปเดี๋ยวมึงเจอกู ลุกขึ้น จุก มึงจะหายจุกได้ยัง จุก จุกอยู่ไหม จุกอยู่ไหม อ้าว จุก สาม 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 หนึ่งข้องไฟนะ เยอะแยะมันเนี่ย มึงเข้าใจไหม ไป ไปไหนก็ไป ไป ผมจะซ้ำ เดี๋ยว มึงอ่ะ มันกวนตีน เดี๋ยวมันกวนตีนแน่เลย เอาล้ม ดูคำพูดมันนะ ไม่ต้องฝากไว้ เห็นชอบพูดว่าฝากไว้ก่อน เลี้ย เงินเลยโย ไอ้เวร โคตรเหนื่อยทุกคนนะ น่าจะไม่มีแล้วนั่นแหละ ผมไม่อยากทำอะไรมันเลย เดี๋ยวถ้ายังเจอรอบหน้านี่เจอผมแน่ๆ โอเคทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน โอ้ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะทุกคน งั้นก็คงจะเจอกันคลิปหน้าแหละครับทุกคน บ๊ายบายครับ